โอเคครับผมไม่ทราบว่าวันนี้ได้อะไรบ้างอะครับ
ผมชื่อเฉลิมชัยเกียรติจรุนสิรินะครับ แล้วก็มา take คอร์สนี้เนื่องจากเห็น ข้อมูลนี้จากอินเทอร์เน็ตที่ผมไป search จาก Google ก็รู้สึกประทับใจมากนะครับที่ว่า เรา ผมได้ความรู้มากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง eBay แล้วก็เนื่องจากวันนี้เนี่ยคนมาเข้าค่อนข้างน้อยมากันอยู่ 2-3 คนเนี่ยก็เลย ทำให้รู้สึกบรรยากาศมันดีนะฮะแล้วก็ได้ความรู้มากขอบคุณครับ
ครับ คุณเจี๊ยบครับ
อ้าวเลยเหรอคะ
<laughs>
ก็รู้สึกดีมากค่ะ พี่ๆแล้วก็น้องโอ๊ต เป็นกันเองมากๆเลย แล้วก็ให้ความรู้ไม่หวงความรู้เลย
ครับ
มีทั้งความรู้ที่เป็นใน eBay แล้วก็ความรู้รอบตัวความรู้ข้างนอกด้วยทำให้เรารู้สึกว่า มาแล้วคุ้มมากๆค่ะกับเงินที่เรารู้สึกว่าเออมันถูกไปเลยอะ
ครับ อ่าเออใช่พี่ครับเป็นไงคุ้มไหมครับที่เงินที่เสียไปกับคอร์สเนี่ยครับ
อ่า
อ๋อครับครับคุ้มมากครับนะครับเพราะว่าเงินที่เราจ่ายเนี่ยจริงๆแล้ว เป็นเงินจำนวนน้อยมากกับสิ่งที่เราจะได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราได้ ทำจริงๆนะครับ
ครับใช่ถูกต้องคือจุดประสงค์ที่นี่คืออยากให้ทำจริงๆนะครับ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ